สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ป้าพามา ถวายเทียนพรรษาค่ะ ขอให้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ เข้าพรรษานี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวป้าพามาชมว่าวัดนี้เขาถวายเทียนพรรษากันเหมือนที่อื่นหรือเปล่า เพราะแต่ละวัดแต่ละแห่งมันก็ไม่เหมือนกันนะ อยากให้ชม วัดที่ ป้าพามา ว่าเป็นอย่างไรบ้างเหมือนวัดอื่นไหม เม้นมาด้วยนะคะว่า เหมือนกันไหมเป็นอย่างไร วันนี้ก็ขอให้โชคดีมีความสุขมากๆค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สัพพิติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโอ้ยบุญรักษากันทุกผู้ทุกคนนะทำมาหากินคล่องตัวมีสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความโชคดีตลอดตลอดไปเจริญพรโยม อ้าวขยายให้แม่พระธรณีนะลงดินนะอย่าไปลงต้นไม้อย่าไปลงซีเมนต์นะ
นี้มาถวายเทียนพรรษาค่ะ เนี่ยเทียนเทียนที่เขาถวายเสร็จแล้วเขาก็มาปัก ตามต้นไม้ เพราะว่าวัดนี้ไม่มีไฟ เขาจะมีไฟฟ้าเฉพาะ ที่ ที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะศาลาการประเรียน แล้วก็โรงธรรม ตามกุฏิต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ เขาจะไม่มีไฟเลย ไม่มีไฟฟ้าใช้เลย ที่จริง เมื่อก่อนไม่มีเลย มีคนติดตั้งให้เยอะ แต่ว่าหลวงพ่อท่านไม่เอา แต่ตอนนี้ก็เพราะว่าบางสถานที่มันก็จำเป็นนะ ก็เลย เอาเฉพาะบางส่วน ตามกุฏิ ที่พระท่านอยู่ ที่พระอาศัยอยู่ ไม่มีไฟค่ะ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ที่ที่วัดนี้ก็อยู่ใน ตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยค่ะ มีแต่ต้นไม้ร่มรื่นมาก เนี่ย ถวายเทียนแล้วก็ เอามา เอามา เอามาไว้ที่ต้นไม้ เพื่อจุดจะได้มีแสงสว่าง พระลงมาสวดหรือว่า เออเดินไปกุฏิมันจะได้มีแสงสว่างเนาะเพราะว่าทำกุฏิจะไม่มีไม่มีไม่มีไฟฟ้าค่ะ หันไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ค่ะร่มรื่นมาก เหมือนกับวัดป่าที่อยู่ไกลโพ้นน่ะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในตัวเมืองอะค่ะ เดี๋ยวป้าจะถ่ายอุโบสถให้ดู เนี่ยอุโบสถเขาก็ เล็กๆอะค่ะไม่เหมือนวัดอื่นๆที่มีอุโบสถอลังการใหญ่ นี่เขาเขามีเพื่อ ว่าให้มันเป็นวัดได้มีอุโบสถ คือ มันอะไรที่มัน ซอฟต์ลงได้เขาก็ พยายามจะทำนะให้มันเป็น วัดป่าจริงๆวัดที่ใช้ ใช้จิตใจจริงๆที่ เพื่อ เป็นอะไรเขาเรียกเป็นกุศลนะคะ เพราะว่าจะไม่มีอะไรที่มันฟุ้งเฟ้อมันฟุ่มเฟือยมัน เกินความจำเป็น ของสงฆ์ นี่ค่ะอุโบสถ แค่นี้ค่ะ เรียบง่าย และที่สำคัญนะวัดนี้นะ ไม่มีตู้รับบริจาค ไม่มี ไม่มีสักตู้เลยค่ะไม่มีที่ว่าเออ ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทั้งหลายไม่มีเลยค่ะวัดนี้ไม่มีตู้เลยค่ะ ที่เราจะหยอดตังลงไปเพื่อทำบุญนี้ ไม่มีตู้ค่ะ เป็นสถานที่ที่ มีความเจริญทางจิตใจจริงๆค่ะ นี่ถ่ายข้างอุโบสถให้ทุกท่านได้ชม เนี่ยอุโบสถ อุโบสถหรือโบสถ์ ก็แค่นี้ค่ะ เรียบง่าย คนก็เอาเทียนมา เพราะว่าจะได้ พรุ่งนี้นะ เขาจะมาเดิน มาเวียนเทียน จะได้มีแสงสว่าง เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าค่ะ เวียนเทียนรอบอุโบสถรอบโบสถ์นี้ก็ ใช้เทียนจุดเอา เทียนนะ ได้ถ่ายบริเวณวัดให้ชมค่ะ และคนมาถวายเทียนกันเยอะมากค่ะ ก็ จะถ่ายวัดให้ชม ดูที่กุฏิค่ะ จะไม่มีไฟเลยค่ะ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็ถ้าร้อนก็ใช้ความเย็นของธรรมชาติ คือต้นไม้ ถ่าย วันนี้วันหยุดมีคนมากันเยอะค่ะ มีคนมากันเยอะมาก แต่ละวัดก็ไม่เหมือนกันเนาะ ถ่ายไปถ่ายมาก็เจอ นอนสบายเลย มีความสุขเนาะ เย็นเนาะ นอนสบายเลย เนี่ยค่ะ เทียนเยอะมาก มีหลายๆกุฏิหลายๆนั้นที่
ถ่ายถ่ายตอนนี้โมงระวังระวังสุดยอดเลย
เดี๋ยวก็ถ่าย กุฏิหลวงพ่อ สายต้นไม้ดู